ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสายบุญทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้ค่ะแม่ครูก็หอมหวนเฮาก็พาลูกศิษย์แล้วก็พาทีมงานเนาะค่ะ มาเบิ่งวัดสถานที่ที่สิทำต้นผ้าป่ามามื้ออื่นเนาะค่ะ ติดตามชมค่ะ
ขออนุญาตถ่ายรูปเด้อ แล้วก็แตงโมได้ถ่ายรูป
หนึ่ง
ครับ สาธุ สาธุไปกับแม่ครูหอมหวนเฮาเลยครับ เฮาก็ตั้งจิตอธิษฐานช่วยกัน ให้แม่ครูเฮาตั้งจิตอธิษฐานอันใดก็ขอให้สำเร็จ
ขอให้สำเร็จเนาะค่ะ
ครับผม
ซองก็ได้ค่ะ
ค่ะ
โอ้ ผมขออนุญาตถ่ายเด้อปู่เด้อ เจ้าที่เจ้าทางลูกหลานบ่ได้มาลบหลู่แต่ประการใดครับผม
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ขอให้ทางช่องของลูกโด่งดังทั่วโลกทั่วประเทศเด้อปู่เด้อ สายบุญของปู่ทั่วโลกทั่วประเทศ
เอายิ้ม ผลักประตูเข้าไป
ผลักประตูเข้าไป
กล้องสิตก สิตกเลยก็กล้องส่องมันก็ได้
แม่ไปหา
ลูกยางทีละคนค่ะ
ครับ
ส่องก็ได้ เปิดประตูส่องมันก็ได้ ตื่นมา
นี่ครับ นี่ครับ นะครับ
อยู่วัดบางพลีเนาะค่ะ
จะไปแค่นั่งเตือน
ครับ ครับ สาธุ สาธุไปกับความแม่ครูหอมหวนนะครับ อธิษฐานซอยกัน แม่ครูเฮาตั้งจิตอธิษฐานอันใดก็ขอให้สำเร็จนะครับเด้อ
อันคือพระธาตุ
พ่อไอ้อยากมาเด้อเนาะ องค์ปู่พญานาคที่จะสร้าง
ปะ ไปทางย่างไปย่างผ่าน
อย่างสวยงามเลยครับเด้อ
ปิดประตูเลย
แต่หมู่ไทยทั้งนี้
ปิดประตูไว้
ใช่แล้ว
ครับ โอ้ ลูกหลานบ่ได้มาร่วม ไปลูก ครับ ติดตามแม่ครูเข้าไปครับ FC อันนี้ก็อีกถ้ำหนึ่งเนาะครับเนาะ ครับ ไปจะมาท่านแม่ครูครับ
ไป ไป
อีกถ้ำหนึ่งค่ะ
อันนี้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ ครับ
อย่าลืมรองเท้าเด้อ
รองเท้าแล้วลูกเด้อ ไปครับ ติดตามแม่ครูหอมหวนเข้าไปครับ เลื่อนครับ อยู่ที่ท่านใดครับ จะมาแห่ต้นผ้าป่ากับแม่ครูหอมหวน เรียนเชิญนะครับเด้อ บ้านไกล FC ทางบ้านผือ ครับ มาถ่ายอยู่นี่ก็ได้นะแตงโมเนาะ
ค่ะ
ครับผม เพราะว่ามากันประมาณบ่าย 3 ว่าซั่นว่า
ค่ะ
ครับผม แล้วที่แม่ครูเพิ่นก็มอบ ซื้อถวายมอบให้วัด ก็ไปเบิ่งที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ครับ ก็เป็นป่าเห็ดเนาะครับ ที่วัดมันก็ได้ขยายออกไปมันสิกว้างเนาะแตงโม
ค่ะ
ไปเย็บ
ใต้เพิ่นเบิ่ง
เย็บเย็บ เอาไปไหม
นี่ ครับกับเบิ่งบรรยากาศเด้อครับเด้อ โอ้ก้าวใหญ่ๆครับก้าวใหญ่ๆ ครับ อย่างสวยงามครับ โอ้ครับไอเดียพระอาจารย์เพิ่นนี่ก็ดีดีครับ
เนี่ยแล้วก็สิเฮ็ดนาคปก นาคปกเนาะค่ะที่เพิ่นวางศิลาฤกษ์เรียบร้อย
ครับผม
มีเสาจะต้นนับบ่ลูก1 2 3 4 5 6 7 8 9
แต่ว่าเสาก็คือ
เก้า
เศียรพญานาค
โอ้เสามี
เสาคือเศียรพญานาค
เสานี่คือเศียรแม่นบ่
บ่ได้ บ่
โอ้นี่เด้อครับเด้อ
เพราะว่าเป็น
ละ
เก้าเกียรติ <laughs> พี่น้อง
เอาให้ผู้เอ้ยคันอยากให้ลูกหลานได้ร่วมสร้างมื้อแรกก็เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
ครับผม
มีเจ็ดแล้วก็เก้าเศียรนะคะ โอ้เย็นดีลมคัก
ครับ
บรรยากาศดีค่ะครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วบัดนี้
ครับ
ฟ้าก็ครึ้มมาแล้วค่ะ
ชมบรรยากาศมาเดี๋ยวผู้ก็อวยหนามาเด้ไป
ครับโอ้มาแดงปูกับอ้วยหนามาพี่เลย
แม่ครูครับมาเองเลย
ครับแม่ครู่ครับขับมาเองเลยครับ
207
ครับ
ค่ะชมบรรยากาศโอ้ยลมดีแล้วก็บรรยากาศดี
บรรยากาศดีครับเป็นจักหน่อยก็เป็นกลางน้ำเนาะแม่ครู่เนาะ
แม่น
ครับ
อยู่กลางน้ำเลยพญานาคงาม เจ้าเสีย นาคปก
โอ้
ต้นกล้วยงาม
ครับ
ต้นกล้วย
รอบๆบริเวณ
ครับต้นกล้วยก็ย่างงามเลยครับกำลังเขียวชอุ่มเลยงาม
งามเนาะ ต้นกล้วยเกิดกลางหินเลย
ครับ
เคยเห็นบ่
อันนั้นเพิ่นสั่งครับแม่ครู่
อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดศาลาค่ะศาลาสำรองศาลาแบบว่ายามมันก็ได้สันเขาอยู่นี่
ครับ
อันนั้นศาลาใหญ่ของเฮาขึ้นไป แต่ว่าโค้งค่ะเพิ่นวางโค้งไว้
ครับ
แต่ว่าก็ขาดงบประมาณนะคะ
ครับผม
เป็นผู้พามาเลาะเบิ่งงานนี่ล่ะติ
โอ้ครับ
ค่ะแสดงว่าไทเฮามีบุญร่วมสร้างนะคะ
ครับผม
บุญร่วมสร้างทางวัดทางว่าเพิ่นนะคะ
ครับ
ทางวัดเรือ นะคะ วัดมุนีนาคา
มีโชคมีมางวดนี้มองเห็นไว้คู่ของสาม
ค่ะค่ะค่ะได้สร้างเรื่องควบคู่กันไปกับวัดป่าบันเมืองนะคะที่ทางพุ่นก็สร้างทางนี้ก็สร้าง
ครับผม ครับอันนี้เป็น
ให้ว่ามันก็สร้างไปเรื่อยๆกับสร้างเลยค่ะ วันที่15แม่ครูไปแห่ตรงเงินไปทางวัดป่าบันเมืองคือเก่าค่ะฝนลมแห้งค่ะ
ครับคุณอาจจะเป็นเรื่องนรกที่อาจจะเป็น วรรค์
ค่ะ
จะปิวแล้ว
ก็สิปลิวแล้วลมแรงแล้ว
ครับผม ครับขอขอบคุณ FC สายบุญทุกทุกท่านนะครับเด้อ
เพราะว่าแม่ครูก็เฮ็ดบ่ทันแล้วนะคะก็สร้างไปเรื่อยๆควบคู่กันไปนะคะ
ครับก็เสริมบารมี
ค่ะถือว่าเสริมบุญบารมีเฮาเนาะค่ะเนาะ ปู่เพิ่นสั่งให้ไปหม่องใดก็แม่ครูก็ได้ไปหม่องหั้นล่ะ
ครับผม
ค่ะ ตามนั่นเพิ่นเนาะตามคำสั่งทำงานตามใบสั่ง
มาตามใบสั่งเลยครับ
อย่าลืม
ใบสั่งปู่ตา
97นะคะ
ฟังดีๆครับฟังดี
97 ปู่เว้ามื้อนี้มี97ค่ะรถแดงมาแดงค่ะ2071กับ
มาแดงก็มาได้อครับมื้อนี้
ค่ะ
ปู่เว้าค่ะเบิ่งในคลิปเด้อค่ะคลิปมื้อเช้านี้
ครับผม
หันเฮาค่ะคลิปเฮาบ่เบิ่งคลิปเฮาค่ะมันก็บ่ได้ชัดเจนเนาะค่ะเนาะ
ครับ ส่งค่าเครื่องก็เลยครับส่งค่าเครื่องบินของ
ค่าเครื่องบิน
97ครับในที่เครื่องเบอร์97
ค่ะ
ครับเพราะมีผัดสัตว์ปูว่าให้เบิ่งดี
ค่ะ
ครับ
ลมแห้งค่ะ
ค่ะ
เย็นดีนะคะ ชมบรรยากาศบนต้นไม้
เจ้าที่เจ้าทานเจ้าผู้มันดีใจปูตามากเนาะครับ
ประธานดีเสียแล้วมึงดูเขายังอยู่
ครับ โอ้ยเบิ่งนะครับเด้อปูว่าสิมานำสันยิ้มไปว่าสันไปแล้วปูว่ากันไม่ปูไปยิ้มก็สิไปคือกัน ครับ
จะไปถ่ายประตูของว่าคุณ
ครับครับ ก็เป็นวัดที่แม่ครูครับจะมา ซอยเฮ็ดซอยสร้างอีกวัดหนึ่งเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ก็ขอขอบคุณขอบคุณที่สายบุญทุกๆท่านนะครับเพื่อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามมามากครับเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับว่าทั้งช่องจะลงคลิปได้ไปครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับก็กดไลค์กดแชร์คือเก่าอันนี้เป็นที่เป็นพญานาคกลางน้ำ
ค่ะ
ครับเป็นนาคปกนะครับเนาะครับก็รอติดตามชมนะครับเด้องวดนี้แตก แม่ครูเฮาก็จะพาลูกศิษย์ลูกหาครับมาเฮ็ดมาสร้างที่นะหมองหนึงครับเป็นเมืองสวรรค์ก็ว่าได้
ค่ะ
ครับเป็นแดนสวรรค์นะครับเนาะครับติดตามไปเรื่อยๆครับผม ครับ โอ้สวยงามแตงโมงามบ่แตงโม สวยงามนะครับเนาะ แตงโม
ไอ้
มาเด้อ
ไอ้ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีสายบุญเนาะค่ะ
เป็นบรรยากาศนะครับเด้อ
เบิ่งบรรยากาศแล้วค่ะ
ขอบคุณสายบุญทุกๆท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับเพราะว่าทั้งช่องจะลงคลิปได้ไปครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับก็กดไลค์กดแชร์คือเก่ากับมือลืมก็อย่าลืมมือแรงก็อย่าลืม
มือลื่นค่ะมือลื่น
มาแดงครับมาแดงจะไปขนบักพร้าวปู่บอกว่าจะเอาเต็มขั้นรถเลย
ค่ะ
จ้า
ครับก็รอติดตามเลยครับเด้อครับอ่ะทางทีมงานหรือว่าแม่ครูเฮาจะไปล่าพระอาจารย์กลับบ้านนะเด้บัดนี้
ค่ะ
ครับอ่ะก็รอติดตามอีกช็อตหนึง
ค่ะไป
ค่ะ
ครับ
ดูประตูโค้งพร้อมกันค่ะ
ว่า ประตูโค้งนี่แหละครับมองที่เฮ็ดที่สั่งครับแล้วก็ที่แม่ครูที่มาเบิ่งสื่อถวายวัดก็อยู่ตรงข้ามกันที่แม่ครูพาไปเบิ่งเนาะครับเนาะ
อืม ค่ะติดกันกับวัดเลยเนาะค่ะ
ครับผม ครับเพราะว่าที่วัดมันก็อยากแคบจังหน่อย
ค่ะ
ครับ คุณแม่ซี่เพิ่นว่าครับแม่ซี่เพิ่นว่ามันคือสถานที่ปฏิบัติธรรมบ่เพียงพอ
ค่ะ
ครับอ่ะครับแม่ครูปู่ตาก็เลยสิขยับขยายให้ครับก็รอติดตามรอฟังรอชม
ค่ะ ค่ะ
คันเจ้าของที่เพิ่นใจอ่อน
ค่ะ
ก็อาจจะได้ถวายเนาะครับเนาะก็รอติดตามด้วยครับเด้อครับผม
ค่ะ
ครับอ่ะท่านซองจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก็ขอให้ FC สายบุญทุกทุกท่าน ครับโศกโศกมันมันลำลำรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการขอให้บุญบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาปู่พุ่มครับหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่แห่งนี้วัดแห่งนี้นะครับเนาะดลบันดาลให้ แม่ครูหอมหวนเฮาตั้งจิตอธิษฐานอันใดก็ขอให้สำเร็จทุกประการครับเพราะว่าก็ให้บุญบารมีที่แม่ครูพาลูกศิษย์เฮ็ด ลูกหาสร้างครับก็ขอให้โชคโชคมันมันลำลำรวยๆไปนำกันทุกผู้ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องจะขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเฮงๆเลยปังๆเนาะค่ะมื้อแลงค่ะ
โชคนะค่ะท่านผู้ชมค่ะอย่าลืมค่ะท่านมาแดงค่ะ
2071ค่ะกับ 97 ค่ะ